เอาละครับกลับมาเมื่อสักครู่ยังค้างไว้นะครับ
ครับ
ค่ะ
คำถามในการที่จะช่วยทำให้ไทยพรีเมียร์ลีกอยู่ได้นะครับโดยความสามารถของไทยพรีเมียร์ลีกที่จะเข้าไปจัดการว่าคุณต้องใช้เงินเท่านี้เนี่ยมันอาจจะยากเกินไปกับการคุยกับสโมสร
อืม อา
ค่ะ
แต่แนวทางเช่นการตั้งเพดานเงินเดือนนักเตะไว้
ครับ
การลดขนาดของทีม
ครับ
ค่ะ
เพื่อให้จำนวนแมตช์น้อยลง
ครับ
อา ลดจำนวน
นะครับ
ลดจำนวนทีม
ทีมลงไป
เออมีความเป็นไปได้ไหมครับ
เป็นมีความเป็นไปได้คือสโมสรต่างๆที่เป็นตัวแทนบอร์ดนะแล้วก็ในบอร์ดทุกคนเห็นด้วยหมดเลยนะฮะ
ครับ
ซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทั้งนั้นซึ่งมีประสบการณ์ก็อยากจะทำตรงนี้เนี่ยให้มันให้มันสอดคล้องกับเรื่องของทีมชาติ
ค่ะ
เรื่องของแมตช์ต่างๆที่มันตอนนี้มันหยุดกันบ่อยมากเลย
ครับ
ซึ่งทีมชาติมีความสำคัญเรื่องไงเราก็ต้องให้แต่สโมสรก็มีความสำคัญเพราะสโมสรเนี่ยพอนั่นแล้วเนี่ยเขาหยุดไปครั้งหนึ่งเนี่ยนะเพื่อให้กับทีมชาติ
บางทีเป็นเดือน
เป็นเดือนหนึ่งเดือนประมาณเนี่ยเขาเสียประมาณอย่างทีมใหญ่ๆนะบุรีรัมย์เนี่ยยี่สิบล้าน
อ่า
อืม
ครับ
เขาแจ้งมาเลยในบอร์ดนะครับ
อ๋อครับ
นะ ยี่สิบล้านสิบกว่าล้านถ้ามีการนั่นเนี่ยตรงนี้เนี่ยหนึ่งเช่นเอ่อเรื่องของ
ค่ะ
ticket sale เนี่ยเขาได้ล้านกว่า
ค่ะ
เรื่องของ merchandise ที่เขาขายก็ล้านกว่าแมตช์หนึ่งแมตช์หนึ่งหยุดไปทั้งทีห้า
ครับ
ห้า ห้าหรือหกแมตช์ที่แข่งกันในช่วงหยุดเนี่ยแล้วรวมทั้งต้องจ่ายเงินเดือนเพิ่มขยาย
อ่า ครับ อ่า
เออใช่
เวลาจากเดือนตุลาเป็นเดือน
ใช่ใช่
ๆอือฮึ
ธันวา
ครับ
แล้วนัก
อย่างเงี้
อืม
เตะแต่ละคนก็ค่าตัวอย่างนี้
ยว่าได้หลัก ค่าตัวสามตัวล้านอย่างเงี้ยไอ้
ค่ะ
อืม
สามตัวสองล้าน
ครับ
ครับใช่เดี๋ยวนี้ราคาต้องขนาดนั้น
นะทีมดังๆ อันนี้เขาก็แจ้งมาก็เป็นปัญหาที่ใน ที พี League TPL ดูแลอยู่ก็ควรจะผมก็คงต้องมาดูตรงนี้แล้วก็ต้องใช้เวลาเพราะมันก็เกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์
ค่ะ
ที่ได้มาจากเงินสนับสนุนของการถ่ายทอดเนี่ยจำนวนแมตช์มากก็เป็นลิขสิทธิ์ที่ได้เงินมาก
ครับ อ่า
แต่พอจำนวนแมตช์น้อยลงเงินมัน
หรือลิขสิทธิ์ต่างๆเออมันก็ต้องดูต้องมาดูทุกอย่างแต่
ให้กระทบน้อยที่สุด
ให้โดดให้ได้ประโยชน์สูงสุดมากที่สุดนะฮะแล้วจะทำให้ลีกเนี่ยมันจะยั่งยืนนะ
ต่อไป อืม
ค่ะ
มั่นคงแล้วรวมถึงเรากำลังดำเนินการพิจารณาเรื่องของเพดานเงินเดือนอยู่ขณะนี้
อ๋อมี
อืม
ก็ดู
มีพูดคุยแล้วใช่ไหมครับ
ว่าก็มีการพูดคุยอยู่แต่เพดานเงินเดือนเนี่ยผมว่าในยุโรปบางประเทศใหญ่ๆที่ลีกใหญ่ๆก็ยังควบคุมไม่ได้เ
ครับ
อืม
พราะมันมีเรื่องของคุมมันก็จ่ายกันใต้โต๊ะได้
อามันก็
อา
เข้าใจมา
มีอย่างอื่นนะครับ
ครับ
เหมือนเราจะทำไงแต่เราก็ต้องทำไม่ได้อย่างน้อยๆก็ต้องต้องพิจารณาแต่ปัจจุบันนี้เราก็พยายามทำงานเนี่ยอัปเดตให้ให้ไปทางลีกอาชีพในยุโรปหรือในอเมริกาใต้ให้มากที่สุดตามอย่างให้ทันเหตุการณ์ตลอดเวลาในทุกเรื่องราวไม่ว่าระเบียบก็ตามไม่ว่าจะการแข่งขันก็ตามเนี่ยพยายามในเรื่องของ
อืมครับ
พิจารณาต่างๆต่างๆเนี่ย ในการแข่งขันในยุโรป
ค่ะ
เราก็พยายามจะทำให้ทันทันกับเขาให้มันทันสมัยครับ
เออ คือควบคุม
ปัจจุบันนี้
ควบคุมให้เงินเดือน อ่า เป็นเพดานเท่านี้ เท่านี้เนี่ยอาจจะทำได้ยากที่บอกเพราะมีการจ่ายใต้โต๊ะ
อืม อืมเออ
แต่ถ้าเกิดว่าควบคุม เช่น เหมือนกับว่า เอ่อ ดูว่าคนเก่าที่เคยเล่นสโมสรเก่าเนี่ยจะย้ายไปสโมสรใหม่
ฮะ
แล้วเงินเดือนบางทีกระโดดเยอะเนี่ยอาจจะต้องมีการควบคุมได้
ฮะ ครับก็เดี๋ยวครับเรามีประวัติดูแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
เพราะเรามีประวัติอยู่
มันเป็นเรื่องของภาษีเป็นเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยมันมันตอนนี้พยายามดำเนินการเข้าไปควบคุมที่ให้ดูตัวเลขที่ชัดเจนนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ว่ามีสามารถไฟเอาได้แบบอย่างเงี้ยนะฮะที่โชว์กันออกมาผลกำไรผลประเมินรายได้ต่างๆอะไรต่างๆของนักเตะด้วยสโมสรด้วยมีกำไรขาดทุนอะไรต่างๆครับ
ครับ ครับ
อ่าอ่ะผมมาถามเรื่องฮอตมากดีกว่า ในสัปดาห์ที่ผ่านมามัน
อา
เป็นประเด็นมาก
มีเรื่องของประเด็นเอ่อเรื่องของสุชาวนุชนุ่ม
ๆ
ครับ
ครับ
กับลาซารัสคาอิมบี้
ครับ
นะครับมีการตัดสินออกมาทันควัน
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าพอผลการตัดสินออกมาลาซารัสโดนแบนสี่นัดสุชาวหนึ่งนัด
ครับ
นะครับก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาว่า TPL มีมาตรฐานในการลงโทษนักกีฬา
ครับ
นะครับในกรณีต่างๆอย่างไร ในเมื่อก่อนหน้านี้ปีที่แล้วก็เคยมีเคสของกาเมโลกอนซาเลส
อืม
เขาว่ากันว่าเตะขวดโดนแบนทั้งฤดูกาลอะไรอย่างนี้
ค่ะ
แต่ว่ามาต่อยปากคนเนี่ยโดนแบนสี่นัด
ครับ ครับ
นะครับ ต้องถามคุณองอาจนะครับว่าตรงนี้ TPL ใช้มาตรฐานอะไร
คือ พี ที แอล เอ่อ พี ที แอล ใช้มาตรฐานของ เอ่อระเบียบของ TPL
ครับ
ซึ่งมีกำหนดอยู่ตายตัวอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
เป็น
อืม
มามาตรฐานฐานโทษ จำนวนโทษหรือระวางโทษต่างๆเขียนไว้เรียบร้อยแล้ว
เขียนไว้แล้ว ครับ
นะฮะดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะไปเกินจากระเบียบไม่ได้หรือมันจะต่างๆเนี่ยมันก็จะ มีการร้องเรียนหรือมีการนั้นเพราะฉะนั้นคนที่เราเชิญท่านที่เข้ามาเป็นประธาน พิจารณามารยาทนี่เชิญจาก
ครับ
คนที่มีความรู้ความสามารถเช่นปัจจุบันนี้ก็คือท่านประธาน ดรธนพิษนะฮะซึ่งเป็นอดีตเป็นอดีตอัยการ
ครับ อืม
คดีพิเศษมานะอธิบดีนะครับซึ่งตกว่านะครับมาตั้งนั่งประธานให้ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
จาก ท่านดรราเชนอย่างเงี้ยซึ่งจากผู้ว่าทุกทุกส่วยงานมามาทำแล้วก็
ครับ
คิดว่าปีนี้เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย สโมสรให้การยอมรับของ ไทยพรีเมียร์ลีกมากระเบียบมากขึ้นยกยกตัวอย่างเช่นค่าปรับ
ค่ะ
ค่าปรับเนี่ยแรกๆตอนนี้ยังไม่ถึงล้านเลยเก้าแสนกว่า
อืม
นะจากปีที่แล้วเนี่ยเราปรับมาตั้งเกือบสิบสองล้านนะ
ปรับน้อยลงแล้ว
ครับ
ครับ
นะทั้งเลขนะทั้งเลขนะฮะปีที่แล้วปี สองห้าห้าเจ็ด นั้นแสดงว่าทุกอย่างเนี่ยเริ่มเป็นอาชีพขึ้นสโมสรเป็นอาชีพนะมีการยอมรับเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นส่วนในคอนเซเลสเนี่ยนะฮะ
ฮะ
อันนั้นเป็นการแข่งขันโตโยต้าลีกครับ
ค่ะ
ซึ่งมันเราไม่ได้ใช้ระเบียบเรา
อืม
อันนั้นตอนนั้นเป็นอ่าเป็นเรื่องของฝ่ายจัดการแข่งขันเป็นผู้พิจารณา
ครับ
นะเช่นคณะกรรมการจัดการแข่งขันเป็นผู้พิจารณาต่างๆรวมถึง เอฟ เอ Thailand ด้วยก็มันก็คงจะต้องมันคนละระเบียบ
คนละใช่
เราระเบียบก็เลยแจ้งให้ทราบนะ
ครับ
นะครับ
นะครับอ่ะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องในส่วนของกรณีที่เราเราลงโทษกันไปอย่างนี้เรียบร้อยแล้วแต่นี้มันมีมูลเหตุอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเหยียดผิว
ค่ะ
อ่า
อะไรอย่างนี้มีการพูดถึงกัน
ครับ
นะครับเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นเราไม่รู้เดี๋ยวเขาไปพิสูจน์กันในศาล
ครับ
แต่ ที พี แอล มีการรณรงค์อย่างไรในเมื่อเรื่องนี้มันเป็นเรื่องรุนแรงและก็ร้ายแรงใน
ต่างชาติ
ต่างชาติในใน
ใช่ใช่
ระดับโลกเลย
เขามองเข้ามา
ครับพอหลังจากที่เรามีเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยผมพอดีผมไปประชุมที่สิงคโปร์พอดีพอดีเรื่องของ
อืมตรงนี้ นะ
พรีเมียร์ลีกเนี่ยก็จัดรายการของบาเคนะฮะแล้วก็เชิญลีกที่ดังๆไปในเอเชีย
อืม ครับ
เอฟ เอฟ ซี เป็นคนดำเนินการร่วมด้วยเราก็ไปที่สิงคโปร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ไม่ไม่ไม่ทันดูก็ดูได้เทปส่งมาแล้วทันทีก็เราก็เรียกเลยเรียกพิจารณาเลยถือว่าเป็นเรื่องประเด็นร้ายแรงอะไรต่างๆควรจะให้ลีกมันเสียชื่อเพราะว่ามันเงียบมาจากปีที่แล้วเนี่ยตั้งแต่ผมเชิญท่านรองผู้ผู้ช่วยผบ.แห่งชาติท่านประวุฒิพลตำรวจโท
ค่ะ
อ่า
ประวุฒิสวัสดิ์มามาเป็นประธานในเรื่องของรักษาความปลอดภัยทุกอย่างอะไรมันก็นิ่งหมดเลย
ครับ
ครับ
เรื่องของความวุ่นวายในสนามระหว่างสโมสรขับต่อขับมันก็
อ่า ตีกันแฟนบอล
นะก็
อ่าเกมใหญ่ก็เอา
ตีกัน
เรารู้แล้ว
อยู่
อ่า
อยู่แล้วเปลี่ยนแต่ท่านเข้ามาท่านก็เข้ามาเอาส่วนกลางมาช่วยในอำนาจของท่านเช่นตำรวจกองปราบตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งท่านก็เข้ามาควบคุมแมตช์ที่คาดว่าจะ
ค่ะ
มีเหตุนะครับก็ดีขึ้นอันนี้พอมาเจอในสนามอย่างนี้ปั๊บเนี่ยซึ่งเหตุนี้มันก็เป็นเหตุทำถือว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดานะมันมีมันจะก็ต้องหลุดมาบ้างอะฮะเรื่องของอารมณ์เรื่องอะไรแต่ตรงนี้เราก็เรียกประชุมอย่างด่วนเลยแล้วก็มันก็มีพูดถึงเรื่องของการเหยียดผิวด้วยการพูดอะไรต่างๆอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้หลักฐานต่างๆเนี่ยมันไม่ไม่ไม่พอ
อืม ฮะ
ค่ะ
ไม่พอที่จะดูแก่ก็จะต้องพิสูจน์ต่อไป
อืม
นะฮะว่าว่าพูดจริงหรือไม่พูดจริงพูดอะไรอะไรต่างๆปากอะไรต่างๆอันนั้นหลักฐานในการจับกล้องต่างๆเนี่ยบางประเทศก็มีการจับได้ จากปากนะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถลงโทษได้นะบางประเทศก็ไม่ต้องจับเลยอาการของการทำเหยียดผิวก็เห็นเดินก็การโยนกล้วยก็ได้ก็เห็นหมดทุกอย่างแต่ตรงนี้เราไม่ได้ถึงกันนั้นก็ยังจับไม่ได้อยู่ตอนนี้นะฮะในเรื่องของยัง
ครับใช่
คือยังไม่มีวิดีโอไหนที่จับ
ไม่มีโอ้ยังไม่มีหลุด
อามันต้อง
ปากได้ว่า
ออกมา
ชัดเจนอะ
พูดว่า
อ่ายังมาแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวมีมือดีอาจจะถ่ายไว้อะไรไว้แล้วก็อาจจะจับมาก็ไปว่ากัน
ครับ
ครับ
ในเรื่องของข้อกฎหมาย
ค่ะ
เรื่องของการพิสูจน์การพิสูจนะฮะนะครับ
อืม
แต่ตรงนี้เนี่ยแต่ก็ถือว่าเราก็ดำเนินการอย่างรวดเร็ว
แล้วจะมีการรณรงค์อะไรไหมต่อไปนี้หลังจากนี้ไป
มีออส่วนในรณรงค์นี่
อืม
นะทันทีผมก็บอกเลยว่าเราคงจะต้องเอ่อเรื่องของป้ายนะตอนนี้จะต้องมีละในอาทิตย์หน้าเนี่ยจากแมตช์เนี่ยเล็กเล็กเล็กต่อไปอ่ะเลขหนึ่งเลขสองของในวันที่หนึ่งที่สองสิงหาก็จะทำเรื่องตรงนี้แล้วก็ก็จะอาจจะรณรงค์เรื่องระเบียบให้ชัดเจนว่ามันมีโทษเพราะเรา
ครับ
อืม
ก็ใส่ในระเบียบรุนแรงเหมือนกันนะครับ
อ่า ครับผม
นะ
อ่ะ
ทิ้งท้ายหน่อย
เรื่องสุดท้ายสักหน่อย
ผู้ตัดสินนะ
อ่า อ่ะเอว่า
เอาสักหน่อยนะครับ
ครับ
ผู้ตัดสินเนี่ยคือทางทีวี อาจจะ อาจจะไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องในการจัดผู้ตัดสินหรือว่าลงโทษก็ตาม
ถึงกับยิ้ม
เพราะว่าเขา
ค่ะ
เขามีคณะกรรมการอยู่แต่
ครับ
เราช่วยยังไง ทำให้ ให้เรื่องของ เอ่อ ความที่เขาบอกว่าไม่ยุติธรรมบ้าง ไม่โปร่งใสบ้าง
อืม
มันดูน้อยลง
ที พี แอล เป็นคนจัดการแข่งขัน แต่ผู้ตัดสินเป็นองค์กรอิสระ
อ่า อย่างน้อยอ่ะ ครับ
ครับ
ที่ไปควบคุมไม่ได้ แต่มีปัญหาอยู่เรื่อย
ครับ
อะไรอย่างนี้
คือเรื่องนี้เนี่ยผมก็คิดว่าผมก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหนึ่งเพื่อเอ่อมาดูเรื่องของจริยธรรมแล้วก็เรื่องจรรยาบรรณต่างๆซึ่งเราก็มีห้องมอนิเตอร์ห้องแลบ
ครับ อ่ามีทีวีดู มีหลักฐานดู
ดู ดูหลักฐานมีการถ่ายเทปดูได้ทันทีทันใจแล้วเราก็มีคณะคณะนี้ซึ่งประกอบด้วยอดีตประธานผู้ตัดสิน สามสี่ คนผู้เชี่ยวชาญซึ่งมีประวัติที่ดีนะครับเข้ามาเป็นกรรมการรวมทั้งเอาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นอย่างประธานอดีตประธานกรรมาธิการกีฬาสสอะไรอย่างเงี้ยเข้า
ฮะ <clears throat>
ครับ
มาดูแลแล้วก็เราก็ตรวจสอบทุกแมตช์เหมือนกันในเรื่องของอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
บุรีรัมย์อย่างเงี้ยนะฮะที่บุรีรัมย์เนี่ยเช่นเกิดขึ้นก็สามารถเอาไปตรวจสอบได้เรื่องของจริยธรรมอะไรต่างๆแล้ววิพากษ์วิจารณ์ออกมาแล้วก็สามารถส่งไปให้กับสมาคม
อืม
นะฮะแล้วก็แถลงข่าวออกมาตามสื่อเพื่อเป็นเป็นเป็นเสียงอีกเสียงหนึ่งซึ่งเราก็ต้องทำอย่าง
ครับ
ครับ
นี้เพราะว่ากรรมการเนี่ยในทั่วสโมสรหรือ National Association ในทั่วโลกสองร้อยเก้าประเทศของฟีฟ่าทีมทุกทีมกรรมการจัดโดยสมาคมทั้งนั้น
ค่ะ
ไม่มีสมาคมในบริษัทลีกหรือใครนั้นอังกฤษพรีเมียร์ลีกก็ไม่มีแต่ก็มีในเรื่องของการช่วยเหลือเช่นในอังกฤษพรีเมียร์ลีกหรือ
ครับ
ค่ะ
English Premier League เนี่ยกับเจลีกเนี่ยมีการลีกเขาบริษัทเขาช่วยเงินในเรื่องของเพิ่มเงินอาชีพให้กับคนที่ตัดสินในไทยพรีเมียร์ลีก
ครับ อ๋อ ครับ อืม
นะฮะเราก็พร้อมเราพร้อมที่จะทำอย่างนั้นโดย ให้เงินนะฮะโดยเพิ่มนะเป็นอาจจะเป็นมากินเงินเดือนโดยเราคัดมาของเรา
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
คัดมาเช่นชนิดชนิดของเรามีเก้าคู่เราคัดมากรรมการสิบคนกรรมการนะซึ่งมีประวัติที่ดีแล้วก็เป็นฟีฟ่าด้วยอะไรด้วย
ครับ
นะครับประกอบกับผู้ช่วยผู้ตัดสินอีกสักยี่สิบ คนนะฮะ
อืม
รวมมาแล้วก็มากินเงินเดือนของบริษัทนะแล้วมีการ มีการฝึก สี่ สี่วันต่อหนึ่งอาทิตย์การทำเรื่องของ physical
อา ครับ
fitness ต่างๆเนี่ยให้ตามมีระบบมีการเหมือนกับการมาทำงานตรงนี้ ผมว่าก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ TPL ทำได้เหมือนในอังกฤษพรีเมียร์ลีกหรือใน เจลีกซึ่งเขาทำกันอย่างนี้นะครับซึ่งนี่ช่วยหนึ่งและในอนาคตถ้าเป็นไปได้เราก็คงจะ
ค่ะ
ขอผู้จัด ใน อดีต ของ ผู้มีชื่อเสียงในฟีฟ่าซึ่ง retire แล้วเนี่ยมาคณะหนึ่งมาดำเนินการ
ครับ
เป็นผู้จัดนะฮะ
อืม ครับ
อะไรฮะคือ
เห็นที่บอกว่าอะไรนะ ไปเจอเปียร์จิ คอลีน่าแถว
อา
ค่ะ
ภูเก็ตใช่ไหมพี่บี
ใช่ ไม่รู้คนหน้าคล้ายเปล่า
ครับก็ว่ากันไปก็ก็ต้องคิดต่อไปว่าจะทำ
<chuckles> ครับ
ครับ
อืม
ยังไงเพราะมันเป็นเรื่องของปัญหา
ครับ
ค่ะ
นะฮะคือสิ่งหนึ่งก็คือกรรมการเนี่ยก็สามารถที่จะ
ครับ
ทำให้ลีกหวั่นไหวได้นะฮะเราก็ต้องยอมรับว่าดังนั้นเราก็ต้องยอมรับว่าคนที่เป็นกรรมการเนี่ยมันก็เขาก็มีความกดดันเจอทีมใหญ่ๆบิ๊กแมตช์เจอคู่ใหญ่ๆเรื่องของความหวั่นไหว
อืม ครับ ครับ
ใช่
เรื่องของสภาพของประโยชน์ต้องมีอยู่แล้วนะครับ
มีอยู่แล้ว ครับ ครับ
มานะครับ ก็ถือว่าชัดเจนนะครับ นี่คือแนวทางในอนาคตจาก
อืม
ครับ
ประธานบริษัทไทยพรีเมียร์ลีก
ค่ะ
ครับ
ถึงแม้ว่าวันนี้จะยังแก้ไขไม่ได้ แต่เชื่อว่าถ้าคิดแบบนี้เป็นระบบในอนาคตผมเชื่อว่าน่าจะแก้ไขได้นะครับ
ฮะ
ครับ
อ่ะ ลองดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับไทยพรีเมียร์ลีกที่ประธานไทยพรีเมียร์ลีกบอกแล้วว่ายังไงก็อยู่ได้แน่นอน
ค่ะ
ยั่งยืนแน่นอนนะครับ